ถือเป็นอีกหนึ่งคนดังที่กำลังเตรียมพลิกบทบาทนะคะจากศิลปินดาราสู่การก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจอย่างเต็มตัวสำหรับศิลปินหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มเบิ้ลปทุมราชนะคะที่ล่าสุดเตรียมจับมือร่วมกับนักธุรกิจชาวจีนเจ้าของบริษัทเฟยหลีหยาคริสตัลกิฟท์เทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายคริสตัลเครื่องแก้วครบวงจรรายใหญ่ในประเทศไทยที่ทำธุรกิจมามากกว่า 18 ปีคุณตงเล่ยจูนะคะร่วมกันต่อยอดธุรกิจเปิดไลน์ธุรกิจใหม่ในนามภายใต้ชื่อ SiamChineseCrystal ภายใต้แนวความคิดการบริหารงานนะคะความฝันปลูกได้โดยได้ทำการเปิดตัวธุรกิจดังกล่าวต่อสื่อมวลชนไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาณ สมาคมการค้าไทยเจ้อเจียงพร้อมเปิดเผยถึงโปรเจกต์เรื่องงานการกุศลนะคะที่จะทำร่วมกันในอนาคตให้ได้ทราบกันอีกด้วย
วันนี้ยินดีมากๆนะที่เชิญ นักข่าวมา ทำข่าวนะครับ ผมชื่อ东磊珠ทำธุรกิจบริษัทเฟรียคริสตัลกิฟต์เทรดดิ้งจำกัด ผมภาษาไทยยังไม่ได้แข็งแรงมากเดี๋ยวผมขอกล่าวเป็นภาษาจีนนะครับ 那我的这个具体的这个公司的这个业务有，就是水晶产品，比方说有那个家饰的摆件，有那个奖杯、纪念品、装饰品等等。就是说，客人需要定制什么，我们都能为他提供服务。我们一直从事这个行业呢20多年了，就是说在行业当中是做得非常棒啊。以后希望大家需要的话，欢迎来我们公司选购或者定制。那么今天呢，也是很荣幸介绍自己。那么我在泰国呢，也是10多年了。我想说的话，我是爱泰国，我也是爱中国，因为我想我们心中有爱，那么就是从一个美好的起点开始，去认识很多朋友，认识这个泰国文化因为我们想有一个美好的未来的话，就要不断去学习，充实自己，然后找到一些志同道合的朋友，有一些才干的人，或者大家一起来组成一个更好的一个团队，一起来发挥为社会创造美好的东西，也为自己成就这个人生价值。
谢谢，我先说这么多，那么请คุณเบิ้ล继续说。
สวัสดีครับ ผมเบิ้ลปทุมราชนะครับ ก็เป็น นักร้องนักแสดงของเมืองไทยครับ ภาษาไทยก็ ไม่ค่อยแข็งแรงครับ ส่วนภาษาจีนก็ยังไม่ได้เลยครับ <laughs> แต่ว่าก็ยินดีที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ คือขอเล่าแบบกระชับเลยนะครับ พอดีผมถ้าเล่ามันอาจจะยาวไปหน่อยนะครับ แต่ผมอาจจะแบบ พูดในลักษณะที่ได้รู้จักเขาได้ยังไงก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเป็น ดวงแล้วก็จังหวะชีวิตที่ดีมากครับ คือในช่วงที่โควิด-19 เนี่ย เราจะมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์มาก แต่ว่าด้วยสถานการณ์ของบ้านเมืองเรามันยังไม่สามารถไปทำงานได้นะครับ แต่ผมก็มีงานที่รอเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องของภาพยนตร์ณตอนนั้นนะครับ ในช่วงที่เรายังไม่ได้ทำงานเราก็จะแบบ เดินสายทำบุญบ้างนะครับ ก็จะไปวัดแต่ละที่ไปทำบุญกับ เด็กยากไร้หรือว่าแบบหมาแมวที่โดนรถชนไม่มีคนรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับ จะไปแล้วก็แต่ละที่ที่ไปเนี่ยผมจะได้ของ เขาเรียกว่าของฝากแบบ จากผู้ใหญ่ที่เป็นผงคริสตัลเป็นแก้วเป็นอัญมณีเยอะมากๆ วันนั้นเป็นจังหวะที่ผมได้รับโทรศัพท์ว่าให้ไปคุยงานโปรเจกต์หนังภาพยนตร์ ที่บริษัท คริสตัลที่หนึ่งในประเทศไทย เราก็ไปด้วยตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร ก็ไปเจอคุณเต็มไปเจอทีมงานทุกคน ในระหว่างที่เดินเข้าไปในบริษัทเราไปเห็น เพชรอัญมณีหลายชิ้นมากแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ยผมชอบมาก แต่วันนั้นก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ไปคุยโปรเจกต์เรื่องของหนัง ก็ ประมาณเกือบ 2-3 ชั่วโมง ก็กลับบ้าน ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลย แต่พูดกับเจ้าของร้านไว้ว่า ผมจะกลับมาหาพี่นะครับ ผมมีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับแสงสว่างแบบนี้มาก ผมใช้คำว่าแสงสว่าง เพราะมันเป็นคริสตัลที่ผมชอบมากนะครับ ก็กลับไปจนเวลาผ่านไปประมาณเดือนผมก็ไปเที่ยวต่างประเทศปกติ ก็มีข้อความ จากทีมงานของคุณเต็มทักว่า พวกเรายังสนใจที่อยากจะทำธุรกิจกับคุณเบิ้ลนะคะ เรื่องของอัญมณีที่คุณเบิ้ลสนใจ ผมก็บินมาผมก็มาคุยเลยครับ มาคุย ก็มานั่งคุยเรื่องของคริสตัลปกตินะครับ แต่พอได้มาคุยกับคุณเต็มจริงๆ เรามีเรื่องของทัศนคติที่ตรงกันหลายเรื่องมากนะครับ โดยการเรื่องของธุรกิจไทยจีน เรื่องของโปรเจกต์ต่างๆในการทำบุญให้กับเมืองไทย แล้วก็การต่อยอดการค้าขายธุรกิจของเมืองจีนกับไทย ในหลายๆอย่าง แล้วก็เหมือนคุณเต็มเขาก็บอกว่า ต้องการอีกคนมาช่วย แล้วก็ต้องการคนที่มีแนวคิด ไม่รู้ว่ามีอะไร spark กัน ผมก็บอกว่า ถ้าให้ผมเข้ามา เป็นเพราะผมเป็นเบิ้ลปทุมราชและมีชื่อเสียงมาทำงานกับคุณเต็มด้วย ผมอาจจะไม่ได้มานะครับ แต่ถ้าให้ผมมาและให้ผมใช้ความสามารถ และก็สิ่งที่ผม มีอยู่ช่วยเหลือได้ผมถึงจะทำด้วย เพราะเบิ้ลเวลาทำงานกับผู้ใหญ่ผมจะไม่ชอบถามว่าผมทำแล้วผมได้อะไร ผมอยากให้เขารู้สึกว่าผมมาแล้วให้ผมทำอะไรได้บ้าง ก็เลยกลายเป็นการเริ่มต้นธุรกิจในเรื่องของโปรเจกต์ คริสตัลและก็การตั้งชื่อใหม่ที่ชื่อว่า SiamChineseCrystal ขึ้นมาครับ ผมว่าผมพูดกับคุณเต็มน่าจะวันนั้นน่าจะแบบละเอียดมาก ผมบอกว่าถ้าให้ผมมาบริหารเป็นรูปธรรมที่แบบ เก่งมากคือเบิ้ลจะไม่ได้เรียนสูงนะครับ ผมเรียนจบกศน.แล้วก็จะเรียนปริญญาตรีก็ไปเรียน แล้วก็ขออนุญาตคุณครูไปคอนเสิร์ตบ้างไปสอบบ้าง เพราะฉะนั้นความรู้ในการบริหารธุรกิจของผมเนี่ยมันอาจจะยังเป็น 10-20% ในร้อยของคุณเต็มหรือว่าคนอื่นๆที่ทำมาก่อน แต่ผมบอกว่าผมมีไอเดียอย่างหนึ่งคือเบิ้ลเป็นคนที่เหมือนที่เราได้ความสามารถจากการเขียนเพลงเองทำโปรเจกต์เองเขียนบท MV ทำกำกับหนังหรือว่าการทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเบื้องหลังมาก่อน ผมเป็นคนที่คิดไวทำไว แล้วก็เป็นคนที่แบบ ทำแล้วต้องสำเร็จให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อนถึงจะมาพูดให้ฟัง ก็เหมือนกับว่าทำให้เห็นแล้วนำมาพูดให้ฟัง เราบอกว่าเราเป็นคนคิดไวทำไวแล้วมาเจอกับคุณเต็มที่เขาเป็นคนที่ ใจเย็นคิดช้าแต่มั่นคง ผมก็เลยเชื่อว่าธุรกิจครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการรวมตัวกันในแบบเด็กรุ่นใหม่ อย่างผมคือเด็กรุ่นใหม่ ที่คิดเร็วทำเร็วและวางแผน มาเจอกับเขาที่เป็นคนที่คิดช้าใจเย็นและก็ละเอียด พอมันมารวมกันผมว่ามันเป็นเหมือน การรวมที่ลงตัวครับ ผมก็เชื่อว่าผมน่าจะได้อะไรจากเขาเยอะมาก ถ้าผมเป็นคนที่ ใจเย็นลงวางแผนให้มากขึ้น แล้วก็ใช้วิธีการของการตัดสินใจอะไรไวๆเนี่ยมาทำธุรกิจต่อยอดต่อ ผมว่ามันน่าจะไม่ได้ยากเกินความสามารถที่เราจะทำได้
ครับตอนแรก ศิลปินไทย ก็สวยงามมีความสามารถอยู่แล้วยินดีมากๆนะที่จะร่วมมือกัน
ครับ
แล้วทำไมจะมีโอกาสมาร่วมมือกันนี่ก็คือเราเจอกันแล้วมีคุยกันไม่สัมผัสกันแล้วก็อาจจะรู้ใจกัน แล้วก็ความคิดบางอย่างตรงกัน จะสร้างสรรค์อนาคตต่างๆแล้วก็พูดถึงรายละเอียด
ครับ
ก็เลยเข้าใจมากขึ้น ก็เลยเริ่มต้นอาจจะปัจจุบันตรงนี้ เรามองหา ไกลๆก็เลยตั้งชื่อว่าความฝันปู่ได้
ความฝันปลูกได้
ขึ้นมา แล้วอย่างที่พูดถึงความฝันปู่ได้นี่ก็คือว่าเราปูยังไง อาจจะต้องมีสิ่งแวดล้อม ทำให้ปูได้ ปูขึ้นแล้วเราไปพัฒนาให้มันความฝันเป็นจริงเป็นยังไงเราก็ปรึกษากัน แล้วก็ความฝันนี่ผมคิดว่านะทุกคนในใจมีความฝันไม่ว่าชาวจีนชาวไทยชีวิตเราต้องมีความฝัน แล้วก็ยินดี ทุกคนนะมีความฝันเรามาเรียนรู้กัน เรามาพัฒนาด้วยกัน เราจะได้มีพลัง มีเวทีที่ดี ไป ความฝันเอาเป็นจริงครับของเรา
ไทย
ครับ
ในฐานะที่คุณเต็มมาทำธุรกิจที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ปัญหาหรืออุปสรรคมันมีอะไรยังไงบ้างคะสำหรับการทำธุรกิจที่ประเทศไทยอะค่ะ
ครับ ครับถ้าพูดถึงอุปสรรค ก็ สมมุติว่าอย่างที่ภาษา เรามาทำธุรกิจอยู่ที่ไทยเนาะเราเป็นคนจีน อาจจะภาษาไทย ต้องให้มันพอได้ หรือว่าอีกด้านหนึ่งก็คือตั้งกฎหมาย เราต้องเรียนรู้เหมือนกัน แล้วก็วัฒนธรรมไทยเราจะได้ทำงานสนุกขึ้น เป็นเพื่อนกันเป็นมิตรภาพที่ขึ้นจะได้ให้การงานมั่นคงอาจจะสามด้านนี้ประมาณต้น พัฒนาครับ แล้วก็แก้ไขยังไงนี่ก็คือว่าอย่างที่คนไทย ที่เราอยู่10 กว่าปีแล้วนะรู้สึกคนไทยนี่ยิ้มแย้มแจ่มใส ครับมีความในจิตใจดี <laughs> อันนี้สังแค่มากครับ ก็มึงเปรียบเทียบคนจีนในคนจีนนี่คืออาจจะบางทีเขาการงานหนักอาจจะอารมณ์ลงนิดหนึ่งแต่จริงๆแล้วคนจีนก็จิตใจสวยงาม แล้วก็ต้องใช้เวลามาปรับตัวนิดหนึ่งครับเรียนรู้ด้วยกันอาจจะเรียนรู้กันด้วยกันจะได้พัฒนาด้วยกันเนาะ แล้วแก้ไขในผมคิดว่าเนี่ยถ้าจิตใจสวยงามแล้วใช้เวลาหน่อยทุกอย่างแก้ไขได้ เราจะได้มองเห็นสวยงามอยู่ในชีวิต ก็เลย รู้สึกเป็นชีวิตมีความหมายแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะมารู้จักกัน และพัฒนาด้วยกันครับ
ครับ ขอบคุณคุณเต็มที่มาเติมเต็มความฝันด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเป็นอะไรที่แปลกมากตอนที่เราเปิดบริษัทคำว่า SiamChineseCrystal ขึ้นมานะครับ ผมเป็นคนไทยเลยผมเขียนโปรเจกต์เป็นภาษาอังกฤษ แต่คุณเต็มเป็นคนจีนเขียนโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นภาษาไทย แต่ความหมายของเราก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ คุณเต็มเขาจะใช้ความหมายว่าความฝันปลูกได้ คำว่าความฝันปลูกได้นี่ผมเชื่อว่ามันคือความหมายของการที่ คนเราทุกคนมีความฝันกันทุกคนนะครับ แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ลุกขึ้นมาปลูกความฝันของตัวเอง แล้วก็เหมือนการที่อย่างเบิ้ลเนี่ยครับ ผมได้ไอเดียตัวนี้เพราะว่า เราเกิดมาจากภาคอีสานพื้นเพคือพ่อแม่เราก็เป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำปกติใช่ไหมครับ เราไม่ได้แบบว่าวิ่งหาโอกาสเหมือนเดิมกับสิ่งที่เราเจอเหมือนตอนเป็นเด็ก เราโตมาในช่วง 15-16 เราลองสร้างโอกาสให้ตัวเอง ก็คือเหมือนเราปลูกความฝันของตัวเองนะครับ ส่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมก็สำคัญก็เหมือนที่คุณเต็มบอก คือเราต้องมองว่า ระหว่างที่เราปลูกความฝันเนี่ย เราได้รับแดดรับฝนรับอากาศที่ดีหรือเปล่า เหมือนเราได้ร่วมงานกับคนดีๆด้วยกันนะครับ มันก็คือการเราถึงเปิดบริษัทสยามคริสตัลขึ้นมาคือ SiamChineseCrystal ขึ้นมาคือเราอยากให้ทุกคนที่มีความฝันนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยอันนี้คือสิ่งแรกคือเรามีคริสตัลบริษัทที่ใหญ่ แล้วก็ผลิตด้วยของโรงงานคุณภาพ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็สามารถเดินมาหาเราได้ เราสามารถทำให้ทุกคนมีความฝันเป็นของตัวเอง และใครที่มีธุรกิจอยากจะทำโปรเจกต์ในการทำอะไรต่างๆ หรือว่าช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ของตัวเอง วัดวาอารามต่างๆเนี่ยบริษัทเราก็สามารถช่วยเหลือได้ แล้วก็สามารถทำให้คุณมาเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ได้ด้วยรวมถึงศิลปินไทยที่แบบสนใจกับผม แต่ผมจะมีคนที่ไม่ชักชวนใครนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนเราบางทีร้อยพ่อพันแม่ บางทีคนเหมือนคนแต่คนไม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะชอบแบบที่เราทำหรือเปล่า ก็เลยต้องทำบริษัทกลางนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เบิ้ลก็ เขียนโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษคือ Future Infinity ผมเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะครับ ผมก็เลยเอาความหมายที่มันเป็นศัพท์ตรงๆคาราโอเกะนะฮะที่มันมีความหมายแล้วก็คืออนาคตที่ไม่มีที่สิ้นสุด คือต้องการนำเสนอในแบบว่าเนี่ยขนาดเราคุยกันแค่นี้เรายังมี 3-4 โปรเจกต์แล้ว และผมเชื่อว่าทำไมต้องมีคอนเซปต์ Future Infinity ขึ้นมาคือ ผมเชื่อว่าอนาคตมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ ถ้าเกิดเราเริ่มคิดเริ่มทำเริ่มปลูกความฝันของตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังเป็นอะไรได้อีกมากมาย แล้วยิ่งเรามีอย่างผมอย่างคุณเต็มและมีพรรคพวกจากประเทศจีนอย่างเงี้ยในอนาคตใครที่ชอบขายของ อย่างของออนไลน์คือต้องบอกว่าตอนนี้ออนไลน์คืออันดับหนึ่งอันดับต้นๆในการทำธุรกิจนะครับเราก็สามารถมีอะไรที่เราไปเรียนรู้มาจากประเทศจีนและนำมาบอกทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของไทยจีน การขายของการทำโปรเจกต์ที่เราตั้งไว้คืออะไรนะครับ ความฝันปลูกได้ก็คือเราอาจจะมีการปลูกป่าให้กับเมืองไทยทุกๆจังหวัดในประเทศไทย นะครับการปลูกความฝันของเด็กที่ชอบกีฬาฟุตบอล ซึ่งเราอาจจะมีการ บริจาคแล้วก็จัดกิจกรรมฟุตบอลให้ทำบุญ แล้วก็เราก็มีบริษัทคริสตัลที่สร้างถ้วยรางวัล เราไม่ได้ทำแค่ลูกแก้วหรือว่าอัญมณีนะครับเรามีถ้วยรางวัล มีการทำโล่แล้วคือบริษัทของคุณเต็มคือทำให้กับ ทุกบริษัททั่วประเทศที่ใหญ่ๆในประเทศไทยมาแล้ว ทุกคนก็จะได้มีรางวัลเป็นของตัวเองที่มาจากบริษัท SiamChineseCrystal แล้วก็จะได้มีการส่งเสริมเด็กที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มต้นจากบริษัทของเรา อาจจะเป็นความฝันเล็กๆที่เริ่มต้นก่อขึ้นเล็กๆแต่ผมเชื่อว่า มันเป็น future ที่ infinity มากๆที่ผมอยากจะนำเสนอและวันนี้เราพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับแต่วันนี้คืออยากจะแถลงให้เห็นว่าเรามีแหล่งหัวใจใหญ่ มากๆที่อยู่ก็คือคุณเต็มแล้วก็มีแหล่ง น้ำใจที่ยิ้มตลอดเวลาคือคนไทยก็คือผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มแล้วก็ได้มี ธุรกิจและก็โอกาสดีๆนะครับแล้วก็ ออนไลน์แล้วก็ไม่ทิ้งนะครับหลังจากนี้ไปหลังจากที่แถลงข่าววันนี้เสร็จเราจะมีภารกิจคือการไลฟ์ แจกของรางวัล ในช่วงตรุษจีนอย่างเงี้ยนะครับพรุ่งนี้มื้อรืนนี้เราก็จะมีการแจกอั่งเปาออนไลน์ มีการไลฟ์สดแจกอัญมณีประจำวันเกิดคริสตัลให้คุณได้ประดับเราจะเน้นแจกก่อนนะครับเราจะยังไม่ขายนะครับเราจะแจกก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จ่ายตังค์คุณเต็มจ่ายอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆในอนาคตเยอะมากนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาติดตามแฟนเพจ SiamChineseCrystal นะครับก็สามารถกดติดตามแล้วก็ดูข่าวสารได้อีกมากมายผมเชื่อว่าที่ผมพูดนี่ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องติดตามให้มันเห็นก่อนเนาะบางทีเราไม่อยากพูดไว้เยอะเผื่อทำได้ 3-4 อย่างเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าแบบคิดไว้แต่ทำไมทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราจริงๆครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจ Facebook นะคะ SiamChineseCrystal ได้เลยนะคะ